นางเอกวงหมอลำดังโดน เอฟ ซี เข้าไปขอตังหลังเวที พอไม่ให้ก็โดนโพสต์ด่า สาปส่งสาปแช่ง พี่น้องมันควรเกิดขึ้นบ่กับการเป็นหมอลำค่ะในเรื่องนี้ประเด็นนี้ต้องเอามาเว้าค่ะพี่น้องเพราะว่าได้ไปเห็นมาแล้ว ต้องบอกว่าหมอลำนี่นะคะ เป็นอีหยังที่อ่ะเข้าใจว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะแต่คนที่เป็น เอฟ ซี ควรให้เส้นบางๆระหว่าง เอฟ ซี กับหมอลำหรือว่าการทำพฤติกรรมแบบนี้แบบนั้นแบบนี้การขอเงินการขโมยเงินหรือเอียงก็ตามแต่เกี่ยวกับหมอลำค่ะพี่น้องในมื้อนี้นะคะสิขอมานำเสนอในแวดวงไปทางศิลปินผู้ไทยค่ะศิลปินภูไทในตรงนี้นางเอกต่ายสุวนันท์เจอเหตุการณ์นี้กับตัวบ่ว่าสิเป็นการโพสต์ด่าทักมาด่าทักมาต่อว่าต่างๆนานาค่ะเริ่มแรกมันเกิดจากพงษ์ลำเพลินนะคะที่เป็นอ่าเป็นคู่รักของทางนางเอกต่ายนั่นแหละมีการมาโพสต์ว่าคุณเป็นใครก่อนขอเงินหมอลำเขาบ่มีให้ไปโพสต์ด่าเขาหน้าบ่คือพ่อกูกูสิสะออนติประมาณนี้ค่ะพี่น้องโพสต์ต่อมานะคะก็ได้มีการมาโพสต์เป็นรูปนางเอกต่ายสุวนันท์ค่ะนี่นะคะที่ตอนนี้อยู่ที่สังกัดศิลปินภูไทยโพสต์ยาวยาวเติบหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังค่ะพงษ์ลำเพลินบอกว่าตั้งแต่ผมรู้จักผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครเขาไม่มีปัญหากับใครใครจะพูดอะไรเขาไม่เคยโต้ตอบในวันนี้ผมขอปกป้องเธอเองวันนี้นะคะก็คือสองวันที่ผ่านมาทำการแสดงอยู่ที่กินซ่ารังสิตมีคนมาหาที่เต็นท์มาขอเงินกับน้องต่ายแล้วน้องบอกว่าไม่มีพี่มาหาเงินยังไม่ได้ค่าน้ำมันเลยหลังจากนั้นก็ทักมาต่อว่าน้องพูดดีๆด้วยอ่าว่าพี่ไม่มีจะเลี้ยงใครไม่ได้หรอกล่าสุดก็คือโพสต์ว่าน้องนะคะเดี๋ยวจะเปิดโพสต์ให้ดูเนาะต่างคนต่างมีภาระเนาะผมก็ทำงานค่าน้ำมันค่าห้องค่าอยู่ค่ากินจากสิมาขอเฮาให้เลี้ยงเราอยู่แหมแย่มาหาเงินมาเล่นนำผมต้อนรับทุกคนที่เขามาหาไม่เคยว่าหรือรังเกียจเมาผมก็คุยด้วยขอแค่มีความเมตตาเราแต่คุณเข้ามาขอเงินเราบอกไม่มีคุณยังจะขอแบบว่ามาอ่อนอัวเว้าบ่จบบ่สิ้นผมบ่แม่นคนใจเย็นไม่ชอบพูดเล่นกับไผบ่ถือผมกะด่านะคะกรุณาให้เกียรติผมด้วยนะครับอ่าให้เกียรติเราด้วยนะครับขอบคุณนี่แหละค่ะพี่น้องเหตุเกิดก็คือเมาแล้วก็มาขอเงินนางเอกต่ายไปกินเหล้านางเอกต่ายก็บอกว่าบ่มีให้ลำพังเลี้ยงเจ้าของก็หลายแล้วพอหลังจากนั้นบุคคลท่านนี้นะคะก็ได้มีการไปโพสต์บอกว่าโคตรจะผิดหวังพอกันทีจะสาปส่งด้วยไม่แปลกใจทำไมโอเคแล้วก็มีการทักมาด่าต่อว่าอ่าก่อนหน้านี้ทักมาว่าเอื้อยเลี้ยง เลี้ยงแน่ช่วยจ่ายอ่าแล้วก็ ประมาณทักมาตอนห้าทุ่มเนาะตีหนึ่งทักมาอีกว่าพอค่ะ อ่ะแล้วก็ทางฝั่งนี้ก็ตอบไปว่าเอ้าเอื้อยสิเอาเงินใส่ไปเลี้ยงเอื้อยกับมาหากินคือการภาระเอื้อยกับมีแล้วก็ฝั่งนั้นก็ตอบว่าครับ ผมไม่ต้องการให้ใครมาเลี้ยงผมแค่อยากกินเหล้าด้วยอยากไปกินเหล้าด้วยแต่สิ่งที่ผมได้ยิน เพราะว่าพี่เป็นพี่อ่าทุกคนแล้วก็มีต่ออีกนะ เพราะพี่เป็นพี่ผมเลยอยากไปกินด้วยแต่ดูสิหูได้ยินมันไม่ใช่ครับพูดเรื่องอะไรเนี่ยเมาหรอเออแล้วก็บอกว่าค่ะนะคะ เออแล้วก็ มีมาโพสต์อีกบอกว่าโคตรจะผิดหวังพอกันทีจะสาบส่งนะคะอักษรย่อ ตพสว ลพนอะไรแบบนี้ก็เป็นอักษรย่อที่ทางพงลำเพลินบอกว่าอักษรย่อต่ายพง สุลำวะเพลินวนัน <laughs> ประมาณนี้นะคะก็เขาน่าจะเมาแหละทุกคนถึงมีการกล้าโพสต์แบบนี้ออกมาเนาะ อ่าแล้วก็คนก็บอกว่าบางคนก็ไม่เชื่อนะบางคนถึงขั้นมาคอมเมนต์เลย บอกว่าเนี่ยเขาจะไปขอเงินคุณกินเหล้าทำไมถ้าเขาไปขอทำไมไม่โอนให้ อ่าถ้าเขาไปขอเขาไม่โอนเงินให้หน้าเวทีหรอก เขาไม่ไปให้ทิปหน้าเวทีหรอกคุยหน้าเวทีอีกอย่างหลังเวทีอีกอย่างไม่มีใครเขาไปขอหรอก เขาไปคุยเล่นชวนลำเพลิน เห็นว่าจะไปกันนะคะนี่ก็เห็นว่ารู้จักกันสมัยก่อนนานๆเจอทีแล้วจะมาบอกว่าไม่รู้จักกับน้องมันได้ยังไงแต่ก่อนอยู่ที่จกรนั่นก็คือวงเก่าเนาะวิ่งเต้นมาหาน้องมันให้มันแต่งหน้าให้โอ้ยรู้หมดไส้หมดพุงนะจ๊ะเข้าใจนะว่าปกป้องคนที่รักทำถูกแล้วแต่คำถามคือรักยังไงทิปที่เขาให้มันไม่ได้มากมายเป็นหมื่นเป็นพันแต่เขาให้ให้ด้วยความแบบว่าตั้งใจนานๆเจอกันไปสนุกฝากไว้ให้คิดก็ประมาณว่าเขาจะไปขอเงินทำไมทิปหน้าเวทีเขาก็ให้ นี่ค่ะพี่น้องเป็นอีกฝากฟังหนึ่งและพงลำเพลินกันได้มีการออกมาบอกว่าคุณจะรู้จักแบบว่าคุณจะรู้จักกันได้ยังไงผมบ่รู้แต่สิ่งที่ผมเห็นเงินสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ขอเงินคนละร้อยเร็วๆสิไปตามลำเพลินผมบอกไม่มีอ่าขออีกรอบมาแนะ บอกว่าบ่มีเงิน สิตามไปลำเพลินผมเริ่มละอายที่จะตอบแล้วเลยบอกไปว่าผมมาหาเงินยังบ่ได้ค่าน้ำมันเลยหน้าเวทียี่สิบบาทมาขอหลังเวทีร้อยหนึ่งแล้วมาบอกว่ามาคุยเล่น คุยเล่นเขาบ่ขอหลายรอบครับโอนหน้าเวทีให้ใครให้ตอนไหนครับโอนเท่าไหร่ นี่คือคนที่มาตอบกลับนะคะอ่ามันก็มีด้วยหรอแบบนี้บอกว่าให้หน้าเวทีเท่านี้มาหลังเวทีเท่านี้แล้วก็มีการไปโพสต์แบบว่าผิดหวัง ต่อไปนี้จะสาปส่งตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้เขามีการรู้จักกันไหม แต่น่าจะรู้จักกันห่างๆ หรือว่าอาจจะรู้จักกันในวงเก่า พอไปพ้อกันพบพ้อกันโดนๆเทื่อก็ได้มีการมาอยากกินเหล้ากินหยังนำมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าบางทีการมาโพสต์แบบนี้ หรือการมาขอเงินแล้วมาโพสต์ด่าเขามันก็ไม่ถูกต้องเนาะ หมอลำบางคนค่าตัวบ่ถึงพัน ค่าอยู่ค่าหยอก บางคนเขามีน้ำหมอกน้ำมันเป็นรถส่วนตัวเจ้าของ เขาก็ต้องมารับผิดชอบในส่วนนี้ บางคนเขาบ่อยากนอนนำ แบบว่ามันร้อน ไปเปิดห้องนอนจั่งซี้เขาต้องเสียค่าห้องอีก ก็ให้เข้าใจด้วยนะคะ ในตรงนี้เนาะ อ่า ถามว่ามีบ่คนแบบนี้มันก็มีแหละเนาะค่ะพี่น้อง อ่า บางคนก็ว่าเพิ่งเคยเห็นมาดูหมอลำก็มาขอเงินหมอลำ ขอร้อยหนึ่งสองร้อยก็ตามแต่ประมาณนี้นะคะ พี่น้องมันก็บ่ถูกต้อง ร้อยหนึ่งสำหรับบางคนมันเยอะมากๆเลย แล้วคุณมาบอกว่าคุณพูดเล่น แต่ขอแล้วขออีก แต่ต้องยอมรับในตัวต่ายสุวนันท์นะ ที่ไม่เคยตอบโต้อะไรเลย บ่ว่าจะเกิดดราม่าอิหยังก็ตามแต่ บ่ว่าสิไผสิคิดอิหยังก็ตามแต่นะคะ นางเอกต่ายเนี่ย มีความที่เจริญทางด้านวุฒิภาวะมากๆ บ่ค่อยที่จะมาตอบโต้ผู้ใด ส่วนมากก็สิมีทางคุณพงษ์ลำเพลินนี่แหละค่ะ ที่เป็น อ่า พิธีกรในตอนนี้ พิธีกรของวง อ่า ศิลปินผู้ไทยที่ออกมาปกป้องคนรักของเจ้าของนะคะ เชื่อว่าพระเอกพงษ์ อ่า ขออภัยค่ะ คุณพงษ์เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ใจเย็นขนาดนั้นนะคะ เจออะไรมาก็ต้องมีการออกมาอธิบาย มันเป็นเรื่องปกติค่ะที่ต้องออกมาปกป้องคนรักเจ้าของ โดยเฉพาะนางเอกต่ายที่ไม่ค่อยออกมาตอบโต้อะไรเลย ที่ตอนนี้เฮ็ดดราม่ามาหลายๆครั้ง หรือว่าหลายๆเรื่องหลายๆครั้งที่มันเกิดขึ้นนางเอกต่ายสิเงียบนะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นต้องออกมาโพสต์บ้าง ถ้าไม่โพสต์ ถ้าไม่พูดก็จะกลายเป็นคนที่โดนกระทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็เอาเรื่องราวนะคะมาให้พี่น้องรับชมรับฟังเพียงเท่านี้ ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ของหมอลำค่ะ ที่ต้องมาเจออีหยังแต่ละวี่แต่ละวันไม่ซ้ำกันเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้การเดินสายใกล้จบฤดูกาลแล้วก็พักผ่อนหย่อนใจกันไปค่ะ แล้วก็กลับมาสู่ต่อในฤดูกาลหน้าค่ะ